เที่ยวทุกจังหวัดเลยเว้ย
เออ
เนี่ยปีที่แล้วอุตส่าห์ทำนาวู้ได้ข้าวตั้ง20กระสอบ
อืม
ก็ตาไปขายหมด
ขายหมดเลย
ขายหมดเลยเหรอ
โอ้
เออเมื่อกี้เราก็ลืมขโมยข้าวพ่อตาไปขายกันในยุ้งเต็มปิ๊บเลยนะที่ผมไปแบกกันนะ
ยังไม่กินเนาะ
ป๊าด
ไปขายรอบเดียวเลยบอก
ของ แกเหลือให้ผมอยู่หนึ่งกระสอบ
โอ้โห
เออ
แล้วไปให้กินอ่ะนะ
โหเรากินกูปีพอเลยกระสอบ
ว่าเหลือไปทำแนว
ทำ
ทำ
เดียว
แนว
พันทำพัน
กระสอบนึงเอาไปทำแนว
ว่ากล้ากินเลย
นี่ไง รอมันจะเกี่ยวออกมาช่วงหน้าพฤศจิกาไงของแกที่ปลูกไว้
เออ
เออ
เอออย่างเงี้ย
แล้วพ่อตาอยู่ไหนนะ
ชลบุรี ผมวางแผนไว้แล้วถ้าพวกเราเยอะอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
เจ้าก็ไปอยู่ชลบุรีแล้วค่อยสิลอยเฮ็ดแล้ว
เออ
อ๋อ
เนี่ยไปเงี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องมาใช้คืนหมอขิงเชื่อผมดิ ผมคนนึงแหละอยู่แม่งสัก7 มื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมียไม่โทรตามก็ไม่กลับหรอก
ปกติโทรตามไหมพี่
โอ้
ฮะ
เมียโทรตามไหมปกติ
ถ้าผมได้สัก 7 วันนะรวมตัวกันสัก
เมียผมอยู่หลายจังหวัด
50 คนน่ะ
โอ
ได้สัก7 วันนะ
้
ผมเปลี่ยนแปลงไอ้นา6
สุดยอด
ไร่พ่อตาผมอะ
ไอดอลแล้วอ่ะ
แบบกระอักเลือดเลยล่ะ
กลับมาจำไม่ได้เลย
มึงทำอะไรนะกู
ให้ธุรกิจเขาทำให้ยุ่งเขาไว้
กลับมาจำไม่ได้เลยนะ
ให้เลยนะ
ให้ธุรกิจเขาทำให้ยุ่งเขาไว้
โซลาร์เซลล์ผมเตรียมไว้หมดแล้วสมอง
อ่ะคนนี้ทำเรื่องโซลาร์เซลล์คนนี้ทำเรื่อง
ผมเตรียมไว้หมดแล้วเจาะน้ำเจาะไว้หมดแล้ว
หรือพี่มีกี่คนเนี่ย
ผมก็หงุดหงิดอะไรวะมา
สี่ คนแรกตายไปแล้ว
จะที่เราคืน
คนที่สอง
คนแรกตายคนแรกเนี่ยเขียนพินัยกรรมไว้ว่าให้มีเมียได้สี่คน
คือพ่อตาเอาที่คืน
แกไม่ให้ทำ
ไอคนที่สองที่สามมันไปอ่าน
อ๋อ
แกชอบเอาไปหว่านข้าว
พินัยกรรมว่าอ๋อ
อ๋อ
ผมว่าเออดีเหมือนกันเราไม่ต้องเสียตังค์ว่าปีนี้
พี่เขาเขียนไว้
พูดจริงพูดเล่น
เลย
เอาพูดจริงอะพูดเล่นที่ไหนถาม
เนี่ยพี่
ผมก็เลยจะมาทำโปรเจกต์ใหม่กับพี่รัฐไง
หมอเลย ผมโกหกที่ไหนเนาะ
อ๋อ
ทำสวนอ้อยข้างทาง
ผมก็พาหมอไปดูผมอยู่บ้านหลังไหนหลังไหนมา
ขยายไปทั่วประเทศเลย
เปิดสวนอ้อยก็ เรียก
ก็
พี่รัฐมีลูกไหม
รถจอด มีลานจอดรถให้รถเลยใช่ป่ะ
มี
มีครับ
มีสองคน
พวกผมเน้นถนนสายหลักของประเทศเลยครับ
คนที่จดทะเบียนอะ แต่คนอื่นไม่มี
พอสร้างเสร็จปุ๊บใครจะมาซื้อตรงนี้ครับ
หาลูกเลยบอก
อ่า
แต่ถ้าดูดนมเขาแล้วไม่ได้เรียกว่าภรรยานะไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมีปุ๋ยให้ผมมีอะไรให้ผม
ไป
ต้องเลี้ยงดูเขาด้วยให้เขาเลี้ยงดูตัวเอง
เหนียวเหลือเกิน ดังปุ๊
พี่กลับมา
มันเหนียวอ่ะ
ขาเออ เจนถ้าต่อก็ยัดใต้โต๊ะ เออ under table
นี่เจ๊โกเนี่ยเดี๋ยวต่อ
เรื่องผ่าตัดคงเลิกคิดเลยเนาะ ไม่มีอะไรยากหรอกครับแค่นี้
เดียว
ครับ
ถ้ามันปวดใหม่แล้วก็มาหากันใหม่อย่างนี้แหละ
คืนก็ต้องแดงต้องแดงเต็มหลัง
เป็นคนปวดหัวจะนึกว่าปวดหัวเป็นเรื่องธรรมชาติ
บอกว่า
นึกว่าทุกคนก็ปวดอย่างนี้แหละ
แต่ผมไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะจัดกระดูกอ่ะอยู่ดีๆก็เจอหมอที่นี่
นี่แหละเราทำเรื่องดีๆกันไปเรื่อยๆนี่แหละเราจะเจอเรื่องดีๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้อง
ดีกว่านี้ก็ยังมีอีกแต่มันจะค่อยๆเวียงมา
โอ้ยบางคนเนี่ย ขนาดพี่โจนน่ะยังไปโดนขูด4,500น่ะ ผมฟังแล้วผมก็หัวเราะพี่ทำไมไม่มาหาผมผมจะทำให้ฟรีเลยพูดอย่างนี้
เอาคุณโกซ่านี่นะ
แกนี่แหละ
ไปลงแปลงก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวก็ไปลงแปลง
โอ้ยผมไปเจอ4,500ไปยังขายเลย รวมกันนี่แหละ
เดี๋ยวเราเต้นมาบอกในนอน ข้างที่เขียวน่ะ ลงไปนอน ไปให้ยืมก็ได้ เส้นก่อยป้ายแดงด้วย
ขูดแรงๆขูดแห้งๆเอาแห้ง
ใช่แล้วหมอยังบอก
เอาเลยๆเอาให้เลือดอาบหลังมัน
ค่ะก็
นะบุญหนักบุญหนักสักไง
เออ
ใส่เมียจักรพันธ์เจ้าว่าธรรมดาเด้
แต่นี่ได้น้อยฮะ แขนมันจะติด
เราจะทำให้เยอะๆเราจะทำให้เยอะๆกินเยอะหรือยังแค่นี้
มันหน้าความโล่ง
โอ้ พี่เขียวเดี๋ยว
ข้างนี้แหละที่มันก็
ใช่ครับ
เดี๋ยวแขนมาดีเลยพี่เขียวทีนี้ เจ็บไหมพี่เขียว เจ็บ
ก็เจ็บอยู่
ฮะ
เจ็บเจ็บ
อ๋อ เจ็บอยู่แสดงว่าเซลล์ประสาทยังโอเค
ผมไม่เจ็บนี่ก็ไม่ได้แล้ว
ไม่เจ็บไม่โอ้ ไม่เจ็บนี่แขนลอยแล้ว ผมขับรถสวนกันไปแล้วเอ๊ะมันใช่ฮอนด้าหรือโตโยต้าวะแต่สีรถอะใช่มองทะเบียนก็มองไม่ทัน ผมเลยถอยกลับมาเลย อยู่ไงว่าไม่รู้จักใครสักคน
เดินกลับเลย
เข้าระบบ
ไปทางก็ไม่ กินแล้ว
โอ้โห ลืมไปว่ามีแผล
เนี่ยมันแห้งกันหมดแล้ว
พี่เขียวเมื่อคืนโดนยัง
ยังเมื่อคืน ยังไม่ได้กินยาแก้อักเสบ
เออต้องแรงๆเนี่ย
เพื่อนยาก
เมียจักรพรรดิทำงานได้ดีเลย เนี่ยหมอขิงครับ เธอบอกว่าทำไมมันไม่แดง
ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรขอให้สบาย
ให้สบาย
ครับ ให้คนป่วยสบายก็พอ
ผมกำลังลุ้นพี่เขียวว่าน้ำมันจะมาท่วมถนนแถวปักธงชัย
นี่ พี่ได้แปลงตรงไหนอ่ะพี่ก็นัดมื้อ ปลูกอ้อย1 ไร่ทำร้านให้เสร็จภายในวันนั้นเลย
เออ
ขายน้ำอ้อยเลยใช่ไหม
หลังจากนั้นก็เปิดทำการได้เลย
เออ เออ ดีว่ะ เปิดทำการเลย อย่าให้เสียของ
คือบีบให้มาเหลือแค่พื้นที่1 ไร่อ่ะ
อืม
ใช่ไหมนะครับ ต้นพันธุ์เราก็เตรียมไว้
อืม
ปุ๋ยเราก็เตรียมไว้
อืม
จากนั้นเอาแรงเพื่อนอย่างเดียว
อืม ได้ได้ มีอยู่มันมีกลุ่มผู้ปลูกอ้อยอยู่
ครับ
อ้อยคั้นน้ำมัน
น้ำ
เราก็เอาวันนั้นก็เอาเครื่องไปตั้งเสร็จสับปุ๊บทำพิธีเปิดร้านร้องเบิงน้ำอ้อยร้องเบิง
เออ
อ้าวก็ถือคนละแก้วก็ไปกดเอา
เออลองเบิงตัว แจ่ม
ถนนสายหลักทั่วประเทศเราจะยึดครองให้หมด
เฮ้ยขอไทยเดนมาร์กแล้วเขาไม่ให้เขาบอกว่าไปทำวังน้ำเขียวดีกว่า
ใครนะ
นี่ไงพี่หน่วย
ว่า
ไทยเดนมาร์กแกไม่ให้พื้นที่แกบอกไปทำวังน้ำเขียวดีกว่าที่เยอะ
อะไรวะ
เนี่ยแกไปอยู่ไทยเดนมาร์กเนี่ย
เฮ้ยเราเอาข้างทางหลวงนี่แหละ
อ๋อ
จอดรถเลย
เออ ไม่ให้ใช่ไหม
ไม่ให้ตัดไฟเลยไทยเดนมาร์กอ่ะ
เพราะยัง
พอแล้ว
เราไม่เอา
แล้วแต่คนอยากเกลียด
เดี๋ยวไปของน้ำก้อนขอยานเลย
เอาแท้อยู่ติแท้อยู่ เอาแท้บอกนี่เขาต่อคิวกันอยู่ด้วยนี่สบายเลย ยืนก็ไม่ได้มดแดงกัด
มดแดงมดแดงเยอะ
เออ นั่งเก้าอี้ถ่ายรูป ขอบันทึกหน่อยนะ
ปูนยึดหมดเลย
ได้ละเพราะว่าหมอเขาเอาไป